ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แฟนคลับปลื้มโตโน่ ภาคิน พาณิชา ณัฏฐณิชาทำบุญทอดกฐิน ยังเป็นคู่ที่แฟนคลับหลายคนนั้นจับตามองสำหรับคู่ของโตโน่ ภาคิน และนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา ที่ไม่ว่าจะโดนนักข่าวสัมภาษณ์สักกี่ครั้ง ก็ยังตอบว่าเป็นเพียงพี่น้องคนสนิทกัน แฟนคลับหลายคนก็คอยเอาใจช่วย เชียร์ให้ทั้งคู่นั้นขยับสถานะ เพราะต่างคนต่างน่ารัก คอยช่วยเหลือกัน มีภาพไปเที่ยวทำบุญครอบครัวอยู่บ่อยๆล่าสุดนั้นก็มีภาพน่ารักน่ารักเมื่อหนุ่มโตโน่ ภาคิน พานางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา ไปทอดกฐิน ที่วัดเทพนรินทร์อินทรมหาวราราม อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี โดยงานนี้ก็มีทั้งคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายไปร่วมงานด้วยล่ะค่ะ